สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเกมมือถือน่าเล่นนะครับ เป็นเกมที่ออกมาได้นาน โอ้โห หลายปีแล้ว แต่นี้เป็นเซิร์ฟจีนเพิ่งมา แต่เปิดตัวได้สักพักแล้ว แล้วผมก็เล่นได้สักพักเหมือนกัน แต่ก็เพิ่งจะมาอยากทำตอนนี้ เป็นคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเกมคลิปแรกเลยที่ทำก็ก็เป็นคลิปแรกเลย ก็อาจจะพูดไม่ค่อยมาก หรือพูดไม่ค่อยคล่อง เออขอโทษด้วยนะครับ เอออ่ะลืมบอกชื่อเกมเลย ชื่อเกมชื่อ Gundam Battle Mobile นะครับ เป็นแต่ชื่อจีนผมอ่านไม่ออกอะ่ะ แต่ก็เรียกตามๆในกลุ่มเขามานั่นแหละครับ เกมนี้โหลดจากแอป TapTap นะครับ เป็นแอป Store จีนประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอป TapTap ไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งชื่อเกมไว้ให้จะได้เอาไปค้นหาได้ แล้วก็โหลดมาเล่นกันนะ ถ้าผมเสียงเบาไปมันขอโทษด้วยนะครับ คือคลิปนี้เป็นคลิปแรกไงแล้วผมรู้สึกประมาทอะมันเลยพูดได้ไม่ค่อยดังอะ แต่ก็อาจจะต้องทำคลิปไปเรื่อยอ่ะถึงจะพูดดังได้หรือพูดปกติได้ครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มกันเลย เห็นกล่องซ้ายสุดข้างล่างไหม นะ กล่องซ้ายสุดข้างล่างน่ะพอกดเข้าไปก็ มันจะเป็น หุ่นเป็นเออเป็นตู้กาชานะ มีทั้งหุ่นใหม่หุ่นเก่าแล้วก็สีชมพูนั่นคือเป็นคนขับของหุ่น แล้วก็ข้างล่างสุดไอ้กล่องสีเหลืองนั่นก็เป็น ของต่างๆอันนี้ก็ของคล้ายๆแบบมันจะมี rune แล้วก็เอาไปอัพ rune แล้วก็ยานช่วยเหลือก็ pilot ที่ว่าขับยานช่วยเหลือลำนี้ อ่ะเสร็จแล้วก็ตู้กาชานะ มาดูอันที่สองกันที่เป็นรูปหัวกันดั้มนะอันเป็นแบบว่าคลังหุ่นยนต์นะอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อน ช้านิดนึงนะโทรศัพท์กาก เห็นไหมเป็นแบบ สะสมกันดั้มมานะ ไอ้เป็นคลังกันดั้มอ่ะและไอ้ตัวที่สองน่ะไอ้ปุ่มที่สองน่ะตรงทางซ้ายน่ะอันนั้นคือการจัดทีม ก็มาดูปุ่มที่สามโอ้โหภาพแตกขอโทษนะครับถ้าภาพมันแตกครับพอดีมือถือกาก อันที่สามก็เป็นบัฟจากการสะสมหุ่นยนต์นะครับส่วนอันที่สี่ เอ้ยส่วนอันที่สี่ก็เป็นภารกิจเฉยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้ว อ่ะดูอันถัดไปนะที่มันเป็นรูปหมวกกันน็อกนะที่เขียนว่า pilot นะอันนี้เป็นคลังคนนะกดเข้าไปดู เห็นไหม เป็นคลังคนเปรี้ยวๆเลยไม่มีอะไร อ่ะมาดูอันถัดไปอันนี้เป็นยานช่วยเหลือนะที่ผมพูดไปว่าตอนเปิดกาชาน่ะ กดเข้าไปดูโอ้โหดูภาพไงโคตรแตก เห็นไหม จะมียานจากหลายภาคเลยนะไม่ใช่แค่ภาคภาคเดียวแล้วก็นี่เป็น เป็นไพลอตของยานนะเนี่ย มีทั้งกัปตันของยานลำนั้นๆอะไรประมาณนั้นน่ะ มีหลายภาคไม่ได้มีแค่ภาคเดียวกันมีหลายภาคเลยนะ อ่ะแบตหมดเอามาดูอันถัดไปนะที่เป็นรูปโหมดอ่ะมันคือรูปมันคือกิลนะที่เป็นรูปโหมดอันนี้กดเข้าไปดูเห็นไหม เป็นกิล ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะมีร้านค้ากิลอะไรเอ่ยกิล battle ประจำสัปดาห์อะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็มาอันต่อไปเป็นรูปเครื่องมือเห็นไหมเป็นคล้ายๆเลยว่ามองไม่ออกเหมือนกันว่ะเอาว่าอันนี้แหละนะ อ่ะโอ้โหโคตรช้าเลย เดี๋ยวตัดให้นะตรงเนี้ย โอ้โหแตกอะไรจะแตกขนาดนั้น อันนี้ก็เป็น ที่หาอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะ อันแรกเห็นไหมจะมีกล่องพวกเสบียงนะพวกนั้นอ่ะส่วนอันที่สองที่เป็นตึกสูงก็พวกเสบียงเป็นเสบียงเหมือนกันเนี่ยเครื่องมือ อันนี้เป็นแบบว่าโชว์หุ่นนะอยากจะเอาชุนเอ้ย <laughs> เอาชุนพ่ออยากจะเอาหุ่นตัวไหนเอามาโชว์นะ อันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆนาฬิกาเป็นแบบว่าเอามาเร่งตรงเนี้ยพอเรากดคนแล้วก็มาเร่งให้มันไวขึ้นอะไรมาเนี้ยอันนั้นเป็นฟาร์มชิ้นส่วนคนนะเนี่ยเห็นไหม ถ้ามีนาฬิกามาเอามาเร่งได้ให้มันไวขึ้น อันนี้ก็เป็นร้านขายของของไอตัวเนี้ยโอ้โหอะไรจะแตกขนาดนั้นวะน่ะขอโทษด้วยครับภาพมันแตกแบบว่า กากไม่ไหวมือถือ ไปดูอันถัดไปนะที่เป็นรูปรถเข็นนะแน่นอนต้องเป็นร้านค้าอันแรกก็จะมี ค้าแบบขายคูณตังคูณ เอ็ก พี โทรโข่งเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่ออะไรก็ว่าไป อันที่สองก็ซื้อของในเอาไปเติมนะไอ้เมื่อกี้เลยอะที่แนะนำไปตอนแรกอะแล้วก็มีคนที่พูดแบบว่าข้างหน้าด้วยนะบนหน้าจอ
ส่วนอันนี้ก็เป็นสามารถซื้อชิ้นส่วนหุ่นได้นะแล้วก็คน เป็นแต้มแบบว่าแต้ม พี วี พี แต้มต่อสู้อะไรพวกนั้นอะเอามาสู้อีกอันเมื่อกี้ก็เป็นแต้มซื้อยานไพลอตที่ว่าเป็นยานช่วยเหลือนะ อันนี้น่าจะเป็นเมื่อกี้เป็นเพชรนะอันนี้เป็นแบบว่าคล้ายๆรายเดือนประมาณนั้นอะ มาอันถัดไปนะ อันนี้ก็ซื้อของไปอัพรูนนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นซื้อของอัพหุ่นเหมือนเดิมนั่นแหละเป็นพวกชิ้นส่วนชิ้นส่วนคนชิ้นส่วนอัพเลเวลอะไรก็ว่าไปมันนั้นน่ะ เห็นไหมเหมือนกันหมดเลยตรงเนี้ยแค่ว่าวิธีที่ได้แต่อย่างมันได้แตกต่างกันนะ เห็นไหมเนี่ยเหมือนเด้เลย ก็มีหุ่นมีชิ้นส่วนนะมีแค่ชิ้นส่วนนะก็เก็บชิ้นส่วนเอานะถึงจะครบอ่ะ เห็นไหม อันนี้ก็ชิ้นส่วนเหมือนกันเห็นไหมไม่มีอะไรเลยก็มีอยู่แค่นี้แหละ อ่าแล้วก็มาแนะนำ ยู ไอ กันต่อเลยที่อยู่ทางด้านขวาตรงกลางเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็น arena ก็คือ rank นั่นแหละอันเนี้ย มีทั้งแบบเดี่ยวแบบคู่คู่ก็คือคู่ละสองนะ ส่วนอันถัดไปก็เป็นโหมดต่างๆนะรูปหุ่นสีเหลืองนะเห็นไหมที่ขึ้น battle น่ะ พอก็เข้าไปดูแล้วก็จะเป็นโหมดแบบว่า มีโหมดต่อสู้ธรรมดาอีเวนต์แล้วก็สร้างห้องอันนี้ก็มีหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสองเห็นไหมอันนี้โหมดอีเวนต์ อีเวนต์จะมีเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะ ก็จะเป็นอีเวนต์อันนี้เป็นอีเวนต์ตีบอสอีเวนต์ตีกันเองอีเวนต์ เล่นแบบว่าได้หุ่นฟรีเอามาเล่นอะไรเงี้ย เนี่ยเป็นสร้างห้องนะ ส่วนอีกอันนึง อันนี้ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้พูดไม่ถูกว่ะพูดไงวะ แบบว่าคล้ายๆ pass อ่ะเป็นแบบ pass season อะไรประมาณนั้นอ่ะคล้ายๆ อาร์ วี อะไร ถ้าใครเคยเล่นนะ พูดง่ายๆคือเป็น pass นั่นแหละ pass รายเดือนส่วนอันสีชมพูตรงนู้นข้างบน เป็นเนื้อเรื่องนะไม่ดิเป็นแบบว่าโหมดต่างๆไม่ใช่แค่เนื้อเรื่อง มันจะมีเนื้อเรื่องนะกดเข้าไปดูใหม่เมื่อกี้คนผิดนะเดี๋ยวกดเข้าไปดูใหม่ อันนี้เป็นคลิปที่ว่ามาพูดอีกทีนะหลังจากอัดคลิปอ่ะ เห็นไหมอันแรกเป็นเนื้อเรื่อง มีเนื้อเรื่องแค่สามภาคนะนะตอนนี้นะ อันที่สองก็เป็นตีบอสประจำเขาเรียกว่าอะไรประจำอาทิตย์อะประจำสัปดาห์มันจะเปลี่ยนมาทีนะ มีทั้งยากง่ายและก็ยากมากส่วนอันที่สามนี่ก็เป็นโหมดเล่นเก็บด่านไอ้ตะลุยด่านนะอันแรกก็เป็นแบบ arena แต่เป็น arena ออฟไลน์อันที่สองก็เป็นคล้ายๆว่าแบบตะลุยหอคอยประมาณนั้นอะ ลองกดเข้าไปดูเลยเห็นไหมเนี่ย มีแค่สิบสองชั้นนะแต่มันจะเพิ่มความโหดเรื่อยๆส่วนที่สามก็ ก็ตะลุยหอคอยแกแต่อันนี้เป็นตะลุยเก็บ ชิ้นส่วนของยานช่วยเหลือแทน เห็นไหมไม่มีอะไรเลยออก เอาอีกทีสิ ก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก เอาเป็นว่า เอามีตรงนี้มีนะเอามันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นตรงนี้เป็นเป็นภารกิจรายวันนะ แล้วก็เป็นภารกิจรายเดือนรวมอยู่ที่เดียวกันเลยอันเนี้ย อ่ะมางั้นเดี๋ยวเรามาดู gameplay กันนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวช่วง gameplay นี่ ที่เล่นนี่ผมจะไม่พูดอะไรนะ คือขี้เกียจแล้ว <laughs> ไม่ใช่ขี้เกียจเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกนะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมพูดเลยนะ เพราะผมพูดไม่ชัดเลยยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังไงก็จบคลิปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย